ไปติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับการลักลอบตัดไม้กันบ้างนะครับ โดยกรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้สนธิกำลังตรวจสอบป่าถูกลักลอบตัดไม้แปรรูปไม้ต้นน้ำที่ต้นน้ำคลองเทพาแนวเทือกเขาสันกาลาคีรีครับ เจ้าหน้าที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าสนธิกำลังออกตรวจสอบพื้นที่ป่าไม้ถูกลักลอบตัดโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่และลักลอบแปรรูปไม้ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาโต๊ะเทพและป่าควนหินลับและเขตพื้นที่เตรียมการอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบตัดไม้และแปรรูปไม้จำนวนมากหลายจุดจึงร่วมกันออกตรวจป่าไปในป่าริมคลองเปียนและบนภูเขาพบการลักลอบตัดต้นไม้หลุมพอขนาดใหญ่แล้วจำนวนสามต้นจึงทำการตรวจยึดครับ
ขณะตรวจสอบนะคะก็ไม่พบบุคคลใดแต่อย่างใดค่ะคาดว่ามีการหลบหนีไปก่อนแล้วจึงมอบหมายให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สคหกสะบ้าย้อยและอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีจัดทำบันทึกรายละเอียดแล้วนำเรื่องร้องทุกข์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบกันต่อไปนะคะ